สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ มาดูกันว่าแฟนคุณในอนาคตนะคะ เขาจะเป็นใครเนาะ มันต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานนะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ก็อยากให้รับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะจ๊ะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ แล้วก็ ทิศทางในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่จะดำเนินต่อจากนี้เนาะ สถานการณ์นะคะ โอกาสนะจะเป็นอย่างไรบ้างลักษณะของแฟนคุณในอนาคตนะคะ โอเค มาดูกันเลยนะจ๊ะ ที่เริ่มต้นกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุดินกันก่อน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ มีไพ่ The Hanged Man นะคะ King of Wands 10 เหรียญ King of Pentacles นะคะ 7 ไม้เท้า แล้วก็ 2 ไม้เท้าค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะสื่อถึง การที่คุณมองหาพลังงานของ partner ที่เข้ากับคุณได้อะ แบบว่าเรื่องของมุมมองทัศนคติอะไรต่างๆนะคะ การ planning การวางแผนชีวิตเนาะ เหมือนว่าคุณไม่ได้มองแค่ในระยะสั้นเท่านั้นน่ะ เหมือนว่าส่วนใหญ่ชาวธาตุดินที่ เข้ามารับชมคลิปนี้นะ เหมือนว่าคุณมองการไกล มองไปในระยะยาวเลยว่า คุณอยากมี partner อยากมีคนรักในรูปแบบไหนนะคะ แล้วก็อาจจะอยากมองหาคนที่ใช่ คนที่แบบตอบโจทย์ เรื่องราวทิศทางความรักของคุณ ประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ทีนี้รู้สึกว่าในตอนนี้กำลังเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุดินกำลังใส่ความพยายามกับอะไรสักอย่างเข้าไปแบบเต็มที่อะ เหมือนแบบทุ่มเทอะ เพื่อที่จะ success สำเร็จใน สิ่งที่มุ่งหวังหรือว่าตั้งใจนะคะ เหมือนเราใส่ความพยายามเข้าไป เต็มที่เลยทีเดียว คือมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งอะมนมองว่าน่าจะเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้าง ใหญ่นะคะ แล้วก็ทำให้คุณต้องใส่ความพยายามนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเข้าไปอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ เป็นไปได้ว่า ชาวธาตุดินนะคะ คุณน่าจะมี แง่มุมของการที่เหมือนเบรกชะลอกับเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะคะ มันเหมือนกับ มีการพักมีการเบรกมา กับเรื่องราวของความรักเนาะ บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าอยากพักสักนิดนึง หรือว่าอยากใช้ความคิด ในการพินิจพิจารณาตัดสินใจนะคะ กับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนาะประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาเหมือนว่า อยู่ในเวที่คุณมองหาอะไรที่มันเติมเต็มความรู้สึกคุณได้10เหรียญเนี่ยเข้ามาแล้วจะต้องเติมต้องเต็มหรือให้ความรู้สึกสบายใจ ให้ความรู้สึกปลอดภัยนะคะ รู้สึกแบบ เป็นทีมเดียวกันไม่ได้หนีหายกันไปไหนเนาะ แล้วก็มันมองว่าคุณเป็นคนที่ มีภาระมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ ในชีวิตอะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ มี passion แล้วก็มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะคะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะในการแบบ ใช้ชีวิตอะนะทุกคน ทุกคนก็คือมีเป้าหมายแล้วก็ มีการรับผิดชอบหน้าที่การงานอะไรต่างๆของตัวเองมนว่าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ รับผิดชอบ passion น่ะคุณตั้งเป้าหรือว่ามีหน้าที่อะไรที่ต้องทำมนว่าคุณก็เต็มที่มากๆนะคะ จะขอดูเพิ่มเติมนิดนึงว่า พลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรอีก ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยของชาวธาตุดินนะคะ8ดาบนะ มีไพ่ The Devil จ้า The Empress 6ไม้เท้านะคะ Temperance แล้วก็1ดาบเนาะ แฟนคุณในอนาคตนะ คือเอาเป็นว่าแนวโน้มสถานการณ์ของชาวธาตุดินในตอนนี้เหมือนจะทำอะไรให้มัน ชัดเจนขึ้น ทำอะไรให้มันอยู่ในเวของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง แล้วแบบมีช่วงโอกาสช่วงชีวิตที่ ดีขึ้น ประมาณนี้ จะเป็นในลักษณะของความแบบที่จะตัดสินใจหรือว่าจัดการได้ด้วยความแบบชัดเจนของตัวเองนะคะ มีดูแบบคุณมองหาความ perfect เหมือนกันนะ แบบว่าคนรักที่ตรงตามที่คุณคิดไว้หรือว่าตรงตามในอุดมคติอะค่ะ ก็ไม่ถึงขนาดจะแบบโอ้โฮต้องขนาดนั้นขนาดนี้ แต่ว่ามันมองว่าคุณมองหาคนที่ตรงใจตรงตาม ที่คุณเคย plan หรือคุณเคย list เอาไว้ในใจคุณเนาะ มันมี step ที่แบบไปต่อได้ คนที่ จะมาเจอมาพบมาเจอคุณอะไรเงี้ย มันว่าคุณไม่ได้แค่ว่าหาเขาแต่ตัวคุณก็พยายามที่จะ พัฒนาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่ เหมือนกันกับเขาเป็นสังคมเดียวกัน Success สำเร็จในชีวิตมีจุดมุ่งหมายมุ่งมั่นตั้งใจเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ แรงดึงดูดอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ เรารู้สึกว่าคุณเองมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดในใจอยู่ เหมือนกันในช่วงเวลานี้ไม่ใช่แบบ อะไรก็ได้นะจ๊ะคือมองว่าก็ มีเงื่อนไขมีข้อจำกัดที่เกิดขึ้นใน ความรู้สึกของเราอยู่ด้วยเช่นกันนะคะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมว่า ลักษณะแนวทางเนาะจะไปในเวไหนนะคะคนที่เขากำลังจะ เข้ามาเป็นแฟนคุณในอนาคตนะคะชาวธาตุดินมาดูซิ คนที่เขากำลังจะเข้ามาเป็นแฟนของชาวธาตุดินนะชาวราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะ5ดาบนะคะมีพลังงาน Wheel Fortune 5ไม้เท้า1เหรียญ7ถ้วยแล้วก็ The Emperor นะคะดูว่าลักษณะของคนคนนี้น่าจะดูมีวุฒิภาวะเนาะ ดูมีความโตดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูมีเหตุมีผล เข้าใจในสิ่งต่างๆนะคะดูแบบว่า ไม่ได้เป็นคนที่แบบใช้ emotion อย่างเดียวแต่หมายถึงว่าตัวเขาอะตัวตนเขาอะมันคิดว่า น่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีอีโก้หรือว่ามีความมั่นใจในตัวตนในการแบบ เป็นตัวของตัวเองที่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่คือรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีเหตุผลในการจะคิดหรือว่าในการที่จะตัดสินใจกับสิ่งต่างๆเนาะเพราะว่าเขามีช้อยมีตัวเลือกในชีวิตนะ สำหรับคนคนนี้มีพลังงาน7ถ้วยขึ้นมา มีพลังงานที่เป็น 5ไม้เท้านะคะ ความมั่นใจเนาะ มนว่าบางทีคุณกับเขาถ้าเจอกันมันจะมีความ conflict มีความขัดแย้งอะไรที่ต้องมาคุยมาถกกันว่าแบบ ประเด็นตรงนั้นตรงนี้สามารถที่จะ แก้ไขอะไรยังไงได้บ้าง แล้วก็ อยู่ใน step ของจังหวะของการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ให้ไปใน way หรือว่าให้ไปในทิศทางที่ ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ เหมือนแบบ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดการ progress หรือว่าพัฒนาไปข้างหน้า มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าเขาเองก็อาจจะไม่ได้ถูกใจคุณ 100% แต่ว่าเขามีอะไรที่ เป็นข้อเสนอทางความรักที่หยิบยื่นมาแล้วมนคิดว่าคุณมีแนวโน้มที่คุณจะเปิดใจให้กับข้อเสนอตรงนี้ได้นะคะ ประมาณนี้เลย โอกาสทางความรักเนาะ แล้วก็ ความมั่นคงที่เกิดขึ้นทางความรู้สึก ทีเนี้ยเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีการที่ ได้ทำอะไรเนาะ ที่เป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิต ของตัวเขาเองอะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้เนาะเขาจะเข้ามา take action ยังไงนะคะ ถึงชาวธาตุดินบ้างเอ่ย มี Justice นะคะ 1ถ้วย 6ดาบค่ะ 4ไม้เท้านะคะ 6ถ้วยค่ะ แล้วก็1ไม้เท้า ในสิ่งที่เขาน่าจะแพลนเข้ามาทำนะ แล้วทำให้คุณอาจจะเปิดใจเปิดโอกาสนะคะ มันว่าเป็นในเรื่องราวของ passion เรื่องของการงาน เรื่องของ โอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้นนะคะ มีพลังงานของแบบ ถ้าบางคนน่ะ ชาวธาตุดินที่มีแบบ คนเดิมๆนะคะ คนแบบ คนเดิมๆ คนเก่าๆอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ มีการวนเวียนเข้ามาด้วย หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ คุณคุ้นเคยหรือเคยรู้จัก มาในสถานการณ์ก่อนหน้านี้แล้วบ้างก็ได้นะคะ สำหรับบางคนนะ เราก็รู้สึกว่ามันมี step ของการที่จะได้ move on จาก ปัญหาอะไรบางอย่างแล้วเดินไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นเนาะ ทิศทางอะค่ะ มีเรื่องของความแฟร์ มีเรื่องของความแบบยุติธรรมเนาะ ที่จะเกิดขึ้น มันมี step ที่รู้สึกว่าเดี๋ยวจะ มีการตัดสินใจบางอย่างใช้คำนี้เนาะ เดี๋ยวมันมีอะไรที่จะทำให้คุณได้ตัดสินใจอะค่ะ ในบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะ ต้องบอกแบบนี้ เรารู้สึกว่าคุณเองเขาเองก็จะตัดสินใจด้วยเหตุและผลเป็นหลัก คือเรารู้สึกว่าสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพลังงานที่ไม่ได้ใช้แบบอารมณ์นำใช้เหตุผลนำในการคิดในการตัดสินใจนะคะ มันว่าคนคนนี้ดูเป็นคนที่มีเหตุมีผลเนาะ จะคิดจะทำอะไรดูเขายึดเหตุผลเป็นหลักอะความถูกต้องมากกว่าความถูกใจอะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของโอกาสทางความรักที่กำลังจะปรากฏขึ้นมาด้วย โอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนแบบรูปแบบของความบรรยากาศของความเอาใจใส่ ความน่ารัก ความน่าเอ็นดู อะไรที่มันเป็น passion นะคะในชีวิต ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ ก็คิดว่าอยู่ใน step อยู่ใน way ของการที่น่าจะได้มีโอกาสแหละ โอกาสในการไปต่อเงี้ยค่ะ เพราะว่าตาม topic เลย ว่าคนคนนี้นะคะ คือเป็นได้ทั้งพลังงานคนใหม่คนเก่าเลยอะบางคนอาจจะแบบเก่าแบบที่อาจจะรู้จักกันมาบ้าง แต่ถ้าในเรื่องราวของความรักเนี่ย อาจจะเป็นคนใหม่ๆในชีวิตของคุณเลยแบบนี้ก็ได้นะ ทีนี้เรารู้สึกว่าพลังงานที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันจะแบบ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ตรงใจตรง type ตรงสเปคคุณพอสมควรเลย การเข้ามาของเขา เขาก็จะทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกใจ พึงพอใจนะคะ รู้สึกว่าแฮปปี้กับสิ่งที่เขาทำให้คุณประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นเนาะจะเป็นไปยังไงนะคะ ขอดูหน่อยว่าเนาะแนวโน้มนะคะ ในความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในความรักในรูปแบบไหนจ๊ะ มาดูซิ Hierophant นะคะ มีพลังงาน 8 ไม้เท้า 4 ถ้วย อัศวินถือไม้เท้า 5 ถ้วย แล้วก็มี The Moon นะคะ ขึ้นมาเนาะ รูปแบบความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นอ่ะ มันจะมีการเดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวน่าจะมีการสื่อสารเนาะ แล้วก็มีคนที่เขาจะทำตามสัญชาตญาณ ทำตามความรู้สึกของตัวเองในการที่จะเข้ามานะคะ Take action Feeling ในการคบกันนะมันว่ามีลักษณะของการหันหน้าเข้ามาพูดมาคุยกัน ถ้ามีประเด็นปัญหามันเหมือนกับว่าเราจะหาจุดกึ่งกลางร่วมกันประมาณนี้ มันมีเรื่องของการเคลียร์กับปัญหา การปล่อยวางกับปัญหาได้ มีความรู้สึกเสียดายเสียใจอะไรบางอย่างไม่รู้นะ เหมือนว่าเหมือนคุณจะโฟกัสเฉพาะโอกาส choice ที่ใช่หรือเหมือนแบบ โฟกัสประเด็นอะไรที่มันสำคัญในเรื่องราวของ การเป็น partner กันอะแต่ว่าบางเรื่องที่มันหยุมหยิมมาหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้โฟกัสมากเท่าที่ควรหรือว่า ลักษณะของความแบบใส่ใจกันบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของความแบบ ละเลยกันบ้างอาจจะด้วยภาระหน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบของทั้งคู่อะนะคะ มันก็จะเป็นไปในรูปแบบที่คบกันแบบโตๆนั่นแหละก็มีปัญหาอะไรก็มาคุยกันมาเคลียร์กันได้ประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางพลังงานจะไปในเวไหนต่ออะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกหรือว่าอยากที่จะให้คำแนะนำอย่างไรนะคะกับชาวธาตุดินบ้างค่ะ ไปดูกันมนขอใช้เป็นในส่วนของ คาวาอี้ทารอต ว้าว The Lover มาเลย Wheel Fortune นะคะ The Devil นะคะสี่เหรียญ The Magician ถ้าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่นะ มันก็มองว่าก็ต้องใช้ความพยายามนะคะมีเจ็ดไม้เท้าขึ้นมา แต่เชื่อมั่นว่าศักยภาพของตัวคุณตัวเขาเนี่ยจะสามารถก้าวข้ามผ่าน ปัญหาต่างๆได้นะคะเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบมั่นใจกันทั้งคู่แล้วก็ มันอยู่ในจังหวะเวลาแหละ คุยกันในจังหวะเวลาที่ใช่นะคะแล้วก็ คือทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นในจังหวะเวลาที่ใช่แล้วมันจะโฟลว์ไปได้ง่ายขึ้นเนาะ ลองดูนะคะลองดูสถานการณ์ตรงนี้แล้วก็ มันจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะแล้วก็โมเมนต์ของการแบบได้ดึงดูดอะไรที่จะขึ้นมาในช่วงเวลานี้รวมถึง การที่บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องคิดพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนเนาะ ในการจะคิดหรือว่าในการที่จะตัดสินใจอะไรยังไงก็ตามนะคุณมี ทางเลือกอยู่แล้วนะคะใช้ ความรู้สึกเหตุผลและการพิจารณาเนาะเป็นตัว แบบว่าขับเคลื่อนความรักความสัมพันธ์นี้คือมันมีเกณฑ์ที่จะต้องออกแรงความพยายามอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคมาดูลัคนาราศีนะคะว่า จะมีลัคนาหรือว่าราศีอะไรเอ่ย สิงห์นะคะ เมถุน กุม มังกรนะคะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะมุนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ